โอเคนะผมก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมในช่องPeeBoatกันด้วยนะผมก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องปืนปืนหนึ่งนะผมเป็นลูกซองควงนะที่ผมเคยพูดไว้ในคลิปนี้เลยนะผมเดี๋ยวผมขึ้นรูปนะผมเป็นคลิปไหนนะคลิปนี้เลยนะผมที่ผมเคยบอกว่าซองควงอันนี้เป็นซองควงอัพนะครับผมแต่จริงๆมันไม่ใช่นะทุกคนมันไม่ใช่ซองควงอัพนะครับทุกคนแต่ว่ามันจะเป็น skin ซองควงปกตินะครับทุกคนที่จะเข้ามาในกิจกรรมหนึ่งนะผมแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมว่าสำหรับเซิร์ฟไทยจะเข้ามาในกิจกรรมแบบไหนนะผมแต่ว่าในคลิปนี้นะผมก็จะมาให้ดูนะผมว่าตอนนี้เซิร์ฟอินโดนีเซียเขาได้เอาซองอันนี้เข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าจะเป็นกิจกรรมแบบไหนกันนะครับโอเคนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเราไปดูคลิปกันเลยนะโอเคตอนนี้เราก็ได้เข้ามาอยู่ในหน้าตากิจกรรมของลูกซองตัวนี้แล้วนะครับผมนี่เป็นลูกซอง skin ปืนนี้เลยนะนี่ที่ผมเคยให้ดูไปนะครับที่ผมเคยบอกว่ามันเป็นซองอัพแต่ว่าจริงๆมันไม่ใช่นะผมมันเป็นเป็นซองปกติเนี่ยนะครับทุกคนที่จะเข้ามาในกิจกรรมหนึ่งนะผมต้องรอดูนะครับว่าเซิร์ฟไทยจะเข้ามาในกิจกรรมแบบไหนนะครับผมเชื่อได้ว่ากิจกรรมแต่ละกิจกรรมแต่ละเซิร์ฟมันไม่เหมือนกันนะครับซองอันนี้อาจจะเข้ามาเหมือนซองไซตามะก็ได้นะผมเป็นเหมือนให้เก็บลูกแก้วแต่ว่าไม่ใช่ลูกแก้วแบบนี้นะครับทุกคนจะเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะเป็นให้เก็บลูกแก้วเหมือนกันนะครับผมคล้ายๆซองไซตามะนะถ้าใครนึกไม่ออกนะครับนี่จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็สำหรับลูกซองตัวนี้นะครับผมจะชื่อ Hand of Hop นะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะครับผมก็จะเป็นลูกซองสีเขียวๆนะครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดนะครับผมปรับรายละเอียดจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ นี่ ก็มีท่าเปิดตัวด้วยนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะฟึบหมุนฟึ่มอย่างนี้เลยนะครับนี่นะผมก็สวยนะสำหรับผมคือ skin ปืนนี้ก็สวยอยู่นะครับผมนี่ก็จะเป็นเอฟเฟกต์สีเขียวนะผมนี่แล้วก็เหมือนเป็นคลื่นนะนี่เห็นปะเหมือนเป็นคลื่นพลังงานนะผมที่ผมเห็นเขาเรียกกันนะผมจะเรียกเป็นซองกระดูกนะผมแต่ว่าชื่อเต็มมันชื่อ Hand of Hop นะครับประมาณนี้เนาะก็จะเหมือนเป็นมือกระดูกนะครับทุกคนก็ชื่อ Hand of Hop นี่ก็จะแปลว่ามือแห่งความหวังนะครับก็ไม่รู้เกี่ยวอะไรหรือเปล่านะผมก็พูดไปงั้นแหละนะก็ไม่น่าจะเกี่ยวอะไรนะครับผมนี่จะประมาณนี้เลยนะครับก็เต็ม10ให้สัก9เลยละกันนะผมสำหรับ skin ปืนนี้นะทุกคนให้กี่คะแนนก็สามารถคอมเมนต์มากันได้นะผมนี่สำหรับ skin ซองตัวนี้เลยนะครับของรางวัลในตู้ก็จะประมาณนี้นะแต่ละเซิร์ฟก็จะไม่เหมือนกันนะผมนี่ประมาณนี้เลยนะครับก็สำหรับเซิร์ฟนอกนะผมจะมาคู่กับปืนพาร์ทมาตัวนี้เลยนะผมนี่เอานี่ดูของรางวัลนะผมจะมาคู่กับตัวพาร์ทมาตัวนี้เลยนะผมระยะบวก2แล้วก็แม่นยำ-1นะจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับนี่เหมือนกันนะเข้ามาในกิจกรรมเดียวกันเลยนะครับโอเคจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเอ้ยผมลืมบอกสถานะของลูกซองควงทุกคนเดี๋ยวผมมาบอกสถานะกันก่อนละกันนะครับทุกคนก็สถานะซองควงตัวนี้นะผมจะอยู่ที่ damage บวก1แล้วก็ความเร็ว reload บวก2นะครับแต่ว่าความเร็วเคลื่อนที่-1นะก็จะคล้ายๆเป็นปืนซองไซตามะเลยนะครับผมไม่แน่ใจนะว่าซองไซตามะ status เป็นยังไงนะครับผมแต่ผมจำได้อยู่อันนึงนะผมว่าซองไซตามะจะเป็นความเร็ว reload บวก2เหมือนกันเลยนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยเนาะโอเคก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะผมสำหรับกิจกรรมซองควงใหม่นะครับก็มีแค่นี้เนาะคลิปก็โอ้โหกี่นาทีเนี่ยไวมากเลยนะครับคลิปนี้ไม่ถึง2นาทีเลยนะครับ โอเคนะผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับลูกซองตัวนี้นะครับผมลูกซองกระดูกเนาะคลิปนี้ก็อาจจะสั้นๆหน่อยนะครับผมแค่ออกมาแก้ข่าวนะครับว่าลูกซองตัวนี้มันไม่ใช่ลูกซองอัปเกรดนะครับที่ใครหลายๆช่องเคยบอกนะว่าซองตัวนี้เป็นซองอัปเกรดนะครับรวมถึงผมด้วยนะผมก็เคยบอกด้วยนะครับเคยมารีวิวให้ดูด้วยนะครับก็ผมได้ออกมาแก้ข่าวเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมว่าซองตัวนี้มันไม่ใช่ซองอัพนะครับทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะผมสำหรับซองตัวนี้นะครับโอเคคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ